กลายเป็นประเด็นบานปลายเมื่อคนทำหนังรุ่นใหญ่พูดถึงความล้มเหลวของหนังใหม่ The Last Duel หนังใหม่ของ Ridley Scott ทำเงินไปราว ยี่สิบ ล้านดอลลาร์สหรัฐ จากทุนสร้างที่มากกว่า ร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐเลยทีเดียว การที่หนังไม่ประสบความสำเร็จบนตาราง Box Office ในยุคโควิด ถือเป็นเรื่องที่พบเห็นได้บ่อยๆ แต่มันไม่จบแค่นั้น เมื่อ Ridley Scott ผู้กำกับ The Last Duel ดันให้สัมภาษณ์ในพอดแคสต์ ดับเบิลยู ที เอฟ ว่าเป็นเพราะคนดูรุ่นใหม่ ไม่ใส่ใจที่จะเรียนรู้อะไรเลย นอกจากสิ่งที่มีอยู่ในโทรศัพท์มือถือ บทสัมภาษณ์นี้เหมือนเรียกทัวร์มาลงหน้าบ้านเลยทีเดียว คนดูหนังทั้งรุ่นเก่ารุ่นใหม่ก็ออกมาสับเละว่าไม่ได้เกี่ยวกับพฤติกรรมหรืออายุ แต่มันอยู่ที่ปัจจัยอีกมากมาย ทำให้คนเลือกดูเรื่องอื่นมากกว่า เลยกลายเป็นการประกาศศึกกับคนดูหนังโดยไม่รู้ตัว ซึ่งในปีนี้เขามีหนังเข้าฉาย สอง เรื่อง คือ The Last Duel และ House of Gucci โดยเรื่องหลังเป็นความหวังของออสการ์ปีหน้า โดยเฉพาะการแสดงของ Lady Gaga สกอตเลือกไม่ตอบโต้จากแรงกระแทกของคนดูหนัง แต่ก็ต้องยอมรับว่าหนังของเขายังคงน่าดูอยู่เสมอ นั่นเพราะความเก่าทั้งประสบการณ์และฝีมือของเขานั่นเอง เรามาร่วมลุ้นผลงานใหม่ของ Ridley Scott กันค่ะ ว่าจะสามารถกอบกู้สถานการณ์ได้มากน้อยแค่ไหน สามารถรับชมรายการย้อนหลังและติดตามข่าวสารได้หลากหลายช่องทางโซเชียลมีเดียของ MONO ยี่สิบเก้า ค่ะ